สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้า พี่น้องจ้าเมืองตื่นขึ้นมาตอนนี้เป็นเวลา9 โมงเช้า มีคนเอากล่องมาส่งพี่น้องจ้า <laughs> Special Delivery ว่าซั่นป๊าดบ่ฮอดกิโลพี่น้องน้ำหนัก ค่าส่งเกือบ500 Special Delivery ว่าซั่นเดี๋ยวเฮาสิมาเปิดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้าว่าคืออะไรพี่น้องสิคือแพงแท้ ส่งด่วนเนาะจ้ะก่อนบ่ายโมงว่าซั่นป๊าด10 พาวเกือบ500เนาะจ้ะ แพงค่ะแต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับท่านที่ส่งมาให้นะคะ เป็นคุณแม่รักคุณแม่แพงกันเนาะจ้ะหูจักกันอยู่ประเทศอังกฤษนี่แหละจ้า พี่น้องจ้ามาเมืองว่าแม่เพิ่นส่งหยังมาให้สาวพิกุลเนาะจ้ะแม่ฮักแม่แพง แต่ต้องขอบคุณโซเชียลด้วยจ้าพี่น้องจ้าต้องขอบคุณ Facebook เนาะค่ะ ที่ทำให้เรารู้จักกันเนาะค่ะคันบ่มีโซเชียลจังซี่เฮาก็บ่ได้ฮู้จักกันได้พี่น้องเพราะว่าอยู่คนละจังหวัดเลยเนาะค่ะ ถ้าแม่นอยู่เมืองไทยก็จังหวัดไผจังหวัดมันอยู่อังกฤษก็เหมือนกันเนาะค่ะย้อนโซเชียลพี่น้องจ้านำพาให้เฮามาฮู้จักกัน ต้องขอบคุณ Facebook มากๆเลยเนาะค่ะ สมัยนี้นี่โอ้ยทันสมัยโซเชียลเนาะค่ะ ติดต่อสื่อสารกันก็ง่ายเนาะค่ะ คนบ่ฮู้จักกันมาเล่นโซเชียลกะ อันฮู้จักกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเอาสาวพิกุลกะเว้าไปไกลเลยมาเปิดกล่อง <laughs> โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ นะคะ คุณแม่กันที่มาค่ะ ขอบคุณนะคะ สาวพิกุลจะแกะดูเนาะค่ะ ว่าคุณแม่ส่งอะไรมาให้สาวพิกุล โอ้ยค่าส่งแพงเกรงใจเกรงใจ เพราะว่า Special Delivery เนาะค่ะ ส่งแบบด่วนรวดเร็วทันใจเลย ยังไงก็ถึงเนาะค่ะ การันตี by การันตีอันก่อนบ่ายโมงเนาะจ้ะ นั่นรุ่นน้ำสาวพิกุลแมนบ่จ้ะ <laughs> แค่แกะกล่องสาวพิกุลก็เว้ายืดเว้ายาวโอ้ยก็เป็นคนเว้ามักเว้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แทนนั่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 น เป็นบาเป็นปวง โอ้ย คุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋าขอบคุณหลาย ๆ ที่ส่งให้ลูกให้เต้า แพ็กมาดีมากเนาะค่ะแพ็กมาดีมาก มาแกะดูรู้สึกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิแกะปึ๊บ เอามีดปาดจักหน่อยนะจ๊ะเทป ป๊าดผักอะไรทำไมงามขนาดนี้ โอ้โอ ผักไทยในเมืองนอกนี่ มีคุณค่าทางจิตใจมากเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าดแม่เพิ่นคือเมตตาแม่เอ้ยป๊าด ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งเนาะค่ะ ผักบุ้งจีนพี่น้องจ๋า จั่งใดเพิ่นปลูกได้งามคักงามแน่พี่น้อง เป้ย ค่าส่งกะแพง ผักกะงาม ขอบคุณหลายๆ ที่เมตตาลูกเต้าเนาะค่ะ โอ้ย ใบแมงลักพี่น้อง ใบแมงลักกับใบโหระพาเนาะค่ะ โอ้ย ได้กินแล้วก็อยากกินแกงเห็ดขึ้นมาทันทีทันใดเลย <laughs> ผักบุ้งนาในประเทศอังกฤษเนาะค่ะ ลูกก็ได้รับของแล้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่กันที่มาเด้อค่ะ ที่ส่งมาให้ลูกกิน จั่งใดเพิ่นปลูกผักได้งามคักงามแน่นี่แหละจ้าพี่น้องจ๋า อันความดีเนาะค่ะ แบ่งปันกันไป มีหยังก็แบ่งกันกิน มีหน่อยก็แบ่งหน่อย มีหลายก็แบ่งหลาย บ่มีก็บ่แบ่งพี่น้องจ๋า โอ้ย แม่เพิ่นใจดีกับสาวพิกุลหลาย ปีที่แล้วก็ส่งมาให้กินเนาะค่ะ ปีนี้ก็ส่งมาให้กินเนาะค่ะ ขอบคุณมิตรไมตรีที่ส่งมา ขอบคุณที่เมตตาสาวพิกุลเด้อจ้าเด้อ จั่งใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ฝากไว้แค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย